สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเคมารีวิว Sally หน้าไม้กันครับมาในตู้เก้าปีครึ่งเนาะสำหรับใครที่เปิดได้เนาะก็เป็นหนึ่งตัวที่ถามว่าปั้นได้ไหมปั้นได้นะครับเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกับเจ้าหมวกเหล็กที่ได้มานะครับก็เป็นหมวกเหล็กที่ทางตัวเกมแจกเขาให้ทำกิจกรรมนะครับสะสมอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะก็คือสมุดใช่ไหมอ่าเป็นสมุดอ่าเก้าปีครึ่งนะครับ อ่าสะสมสมุดเก้าปีครึ่งครบยี่สิบสามอันอ่ะอ่าคัมภีร์เวทมนต์นะครับโอเคอันนี้ผมรับไปแล้วนะน่าจะยี่สิบสามครั้งนะครับก็ทางตัวเกมก็แจกมา สอง สาม สอง สามครั้งแล้วนะแจกสองอ่าแจกสองอันสามอันก็ว่ากันไปนะครับก็ทำให้เราแบบอ่าเก็บสะสมได้หมวกเร็วขึ้นประมาณนั้นนะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมมาทดลองกันด้วยนะครับว่าเอ้ยการใส่อ่าผมจะใส่เป็นอัปเกรดธาตุแล้วกันนะครับเพราะว่า option มันเป็นอัปเกรดธาตุเนาะสำหรับเจ้าหมวกเหล็กมันใส่ได้เฉพาะสายอ่า สายอ่าธาตุไม้เนาะเออประมาณนั้นนะครับโอเค อ่ะ มาที่ Sally กันดีกว่านะครับ Sally อ่าเป็นอ่า Sally หน้าไม้เป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับก็ซึ่งมีค่าโจมตีนะครับ max นะครับ นิดนึงก็เกือบเกือบล้านนิดนิดเดียวนิดเดียวนะนิดเดียวแต่แต่แต่ยังก่อนนะอ่านิดเดียวอ่าเก้าเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับอืมก็ไม่รู้จะกักทำไมก็ได้ตีไปล้านหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะค่าพลังชีวิตอ่าต่ำมากนะครับสี่ล้านสี่เนี่ยก็ถือว่าบางอย่างกับกระดาษทิชชู่นะครับ <laughs> ความเร็วในการโจมตีก็อ่าเร็วมากนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่เร็วนะครับ ระยะการโจมตีเนี่ยผมจะถามว่ามีขัดไหมมันก็นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงมันสองร้อยอ่าหกสิบแปดไงแต่ถ้ามีเกียร์ที่แบบว่าเพิ่มระยะการยืนเนี่ยมันจะมันจะดีกว่านี้นะไอ้อย่างเช่นอ่า อ่าไอ้จันทาอ่าจันทาช่องแรกเกียร์วุฒอ่ะอันมันมีมันมีเพิ่มระยะเนาะอันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะติดได้นะอืมทำให้แบบ Sally หน้าไม้ยืนสักสามร้อยจุดประมาณนี้อย่างน้อยมันก็หลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนอ่ะประมาณนั้นนะครับอืม โอเคส่วนอ่า skill ด้วย skill ก็ cooldown อ่าสิบสองวิเนาะแต่อันนี้เป็นร่าง hyper นะครับก็เหลือเก้าวินะสำหรับ skill ที่สองนะครับโอเค ไม่ยำทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะต้าน skill ไม่มีนะครับอ่า cooldown เจก็ปกตินะครับ หกจุดห้า นะ อ่าค่าแร่ธาตุใช้ต่ำมากนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ตามนั้นนะครับก็เป็น ranger ที่ใช้แร่ค่อนข้างจะต่ำนะครับประมาณนั้นนะก็ทำให้เราติดเกียร์ได้ง่ายนะครับสำหรับเจ้า Sally หน้าไม้นะครับโอเค โอเค skill ที่หนึ่งเป็นการขว้างระเบิดไปนะครับก็อ่าเป็นการยกเลิกอมตะศัตรูทำ damage แล้วก็ลดหลบนะครับอีกหนึ่ง skill ก็เป็นอ่าทะลุอมตะเหมือนกันนะครับแถมทำ damage แล้วก็ยกเลิก buff ศัตรูด้วยเนาะโอเคก็เป็นหนึ่งตัวที่มีอมตะสอง skill แถมมี damage สอง skill ด้วยนะการยกเลิกอมตะมันเป็นไม่ใช่อ่าระยะเวลาเนาะแต่เป็นยกเลิกไปเลยนะก็คือทะลุไปเลยประมาณนั้นนะโอเค อ่าความสามารถ hyper เป็นการใช้แร่ อันนี้เป็นใช้แร่หนึ่งก็คือเพิ่มแร่แค่สามร้อยหน่วยนะครับ ใช้แร่สองมันจะเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่ะการติดเกียร์ผมติดประมาณนี้ก็คือเซตคริสต์มาสเลยนะ เอาตรงนะครับ ช่องกลางผมไม่แนะนำเป็นรองเท้านะ มันจะตัวทำให้เขาบางจนเกินไปนะครับสำหรับ Sally หน้าไม้นะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะใส่เป็นชุดซานต้าหรือซานตี้ก็ได้นะครับซานต้าเนี่ยเขาจะมีมีหลบเนาะมีหลบ มีหลบมีอ่าค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ค่าโจมตีกายเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำมาเสริมตรงนี้ได้ เพราะว่า Sally เป็นสายว่องไวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ค่าตีกายด้วย ได้ค่าเลือด ได้ค่าหลบประมาณนั้นเลยนะครับอืมก็ถือว่าตรงสายนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชัน skill ของน้องเขานิดนึง โอ้โห ถ้าผมติดเกียร์แบบนี้แร่เหลือ สองร้อย เลยนะ เออ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้แร่น้อยมากนะ มา skill หนึ่ง skill สองอืม เห็นตรงนี้ไหมเลือดก็ลดไม่มากนะ อืม ประมาณนั้นนะครับ โอเค ปิ้ว ปิ้ว <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับว่า เฮ้ย การที่เรามีอัปเกรดธาตุเนี่ย มันจะแบบ อ่าทำให้ตัวเขาเนี่ยแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเค เอ่อ อยู่ในเอ่ยมา ถอดเลยละกันนะครับ โอเค อ่า อัปเกรดธาตุนะครับ มา อัปเกรดธาตุ อัพขึ้นไปได้ โอ้ สองร้อยสี่สิบนะสำหรับค่าอัปเกรดธาตุก็เกือบ เกือบตันนะครับ ถ้าตันน่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่า มา เข้ามาในเกมในครั้งนี้ความแรงจะเพิ่มขึ้นประมาณไหนนะครับ โอเค ไป อ่า โอเค เดี๋ยวขออัพแร่นิดนึง มา โอ้ หกร้อยหกสิบห้า อันนี้ยังพอเล่นได้อยู่นะ แบบไม่ได้แบบโอ้เยอะจนไม่น่าเล่นนะครับ โอเค ไป อ่า อู้ เห็นว่าแรงขึ้นจริง โอ้โห สองที เกือบตาย ถ้าเปรียบเทียบกับรอบเมื่อกี้นะครับ กูจะเห็นได้เลยว่าแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะ โคตรเวอร์นะครับ โอเค ซึ่ง Sally หน้าไม้เนี่ย ผมบอกเลยว่า เอาเป็นตัวกำจัดธาตุนะ ธาตุ อ่า ไอ้พวกธาตุน้ำดีๆก็ได้อยู่หลายตัวนะ อ่า ยกตัวอย่างเลย อันเบโดนะครับ หนึ่งตัวแล้วนะ อ่า ตัวที่สองก็คือเจ้า อ่า อะไร โทวะ โทวะ ตัวที่สามก็คืออาริโมรุอาริโมรุก็น่าจะได้นะ เพราะความกว้าง skill เขาก็สามร้อย up อยู่แล้วนะ ตัวที่สี่ก็เลมนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่อัปเกรดธาตุก็ได้นะ ให้เน้นเป็นแม่นยำธาตุจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะตีไอ้พวกที่แพ้ทางธาตุเราได้แม่นมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปตี พี พี กันดีกว่านะครับ โอเค ทีมนี้ธาตุน้ำหนึ่งตัวสองตัวนะครับ มีสองตัวเองนะ สามตัว โอเคก็มีอันเบโด เดี๋ยวเราไปลองกันนิดนึงนะว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนแถมแบบความรุนแรงมันจะพอปิด damage ได้หรือไม่นะ แต่เอาตรงๆนะผมคิดว่าเฮ้ยมันก็อาจจะได้นะแถมรอบนี้ถือว่าเขาแจกหนักจริงอยู่นะสำหรับการมีเกียร์อัปเกรดธาตุมาให้เราสายฟรีมาใช้นะครับ ถือว่า ถ้ามี Sally หน้าไม้เนี่ยผมว่าปั้นขึ้นมาเล่นได้นะในกรณีที่คุณไม่มีตัว damage ธาตุไม้ดีๆนะอันนี้ผมย้ำก่อนนะครับกรณีที่คุณไม่มีตัว damage ธาตุไม้ดีๆปั้นขึ้นมาเล่นได้นะครับอืมก็คือติดเกียร์ตามที่ผมบอกเลยถ้าใครมีเกียร์อ่ายังไงล่ะมีเกียร์คาถา Sally ก็ได้ไอ้พวกมีค่าพลังชีวิตมีค่าโจมตีกายอย่างเงี้ยมันก็ติดให้ได้นะหรือคุณจะติดช่องแรกเป็นปืน Hellet Sniper หรือว่าช่องอ่าแล้วก็ช่องกลางเป็นอ่าหมวกเนาะแล้วก็ช่องล่างอันนี้ผมเน้นเลยว่าต้องเป็นกระดิ่งนะครับถ้าไม่กระดิ่งเนี่ยน้องเขาค่อนข้างจะเล่นยากเพราะว่าแรกก็เกือบเก้ามันจะเก้าร้อยเลยนะถ้ามีลดแร่สักหนึ่งจุดเนี่ยยังพอให้เขาแบบแร่เหลือสักหกร้อยประมาณที่ผมติดเนี่ยมันก็ยังพอจะเล่นได้อยู่นะครับอืม โอเคอ่ะเดี๋ยวขออีกทีมหนึ่งแล้วกันนะโอเค ไปเอาทีมเดี๋ยวผมขอเน้นทีมที่มีธาตุน้ำเยอะๆนะครับแต่ว่าทีมนี้แบบอ่าเล็มเหรอผมไม่รู้เขาจะปิด damage ได้หรือไม่นะแถมเขามีธาตุไฟหนึ่งตัวสองตัวนะโอเคแถมมีตัวบินด้วยผมกลัวจะแพ้ตัวบินเขานะสิเรียวนาร์ดบินเนี่ยก็เป็นตัวอีน่ารำคาญนะเพราะตัวบินผมเป็นธาตุไฟไงตัวบินเป็นธาตุน้ำโอ้โหก็เลยแบบแพ้ทางธาตุกันตัวกันบินผมก็ตีไม่เข้านะโอเคแถมเราก็ไม่เอาตัวกันบินมาด้วยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องจบให้เร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้นะครับ โอเค มาอ่ะ Sally หน้าไม้ก็บางมากนะคุณจะสังเกตได้ยากเลยนะว่าเขาอยู่ใส่ ฮัลโหล <laughs> Sally หน้าไม้อยู่ใส่ อยู่ไหนเอ่ยมาแล้วมาแล้วโอเค แม่พี่กบเลียวนาดบินพี่ก็จะตีกระเทือนเกินนะ โอเคก็ถือว่าเจาะธาตุไม้ดีๆได้นะคุณจะเห็นได้เลยว่าอ่าเรมอ่ะไม่ได้เล่น <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเอมิเลียไงอาจจะไม่ได้เห็น damage อ่าน้องเขาแน่ชัดนะครับแถมมีทั้งเรมมีทั้งเจ้าอ่าม็อบเนาะอันนี้ม็อบก็มาเสริมตรงนี้ได้อีกนะครับอ่าม็อบก็คือเสริมความกว้าง skill ให้กับ Sally ได้อีกเพิ่มความกว้างของอ่าเจ้าเอมิเลียได้อีกโอ้โหบันเทิงนะโอเคประมาณนั้นเลยอ่าสมมุติสมมุติอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าคุณมีม็อบอย่างเงี้ยเออคุณกลัวไอ้ damage ธาตุไม้ไม่พอเพียงนะคุณปัสซลี่ขึ้นมาเล่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาเป็นตัว damage สอง skill นะครับซึ่งอาจจะปิด damage พวกธาตุน้ำอ่ะฝั่งเขาโหดๆได้นะครับม็อบเนี่ยผมยังให้สองจิตสองใจว่ามันยังปิด damage เขาไม่ชัวร์นะครับบางครั้งต้องไปเน้นความสามารถในปืนก็คือการลอบสังหารของเขานะครับประมาณนั้นเนาะอ่าสมมุติคุณมีม็อบนะม็อบมันก็มีความสามารถก็คือการเพิ่มระยะการโจมตีนะครับก็คือเพิ่มทักษะนะความกว้างของทักษะนะครับอย่างเช่นคุณกว้างสามร้อยจุดอย่างเงี้ยเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นอ่าเจ็ดร้อยอ่าไม่ใช่สามร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนั้นนะครับโอเคก็ทำให้ Sally กว้างขึ้นแบบมหาศาลนะอืมประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่า Sally กับการใส่หมวกเหล็กอัปเกรดธาตุก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวธาตุไม้ดีๆเนาะโอเคประมาณนั้นเลยนะครับโอเคเอาไว้ประกอบการตัดสินใจของใครหลายๆคนนะครับว่าเฮ้ยคุณจะปั้น Sally ดีหรือไม่นะโอเคอันนี้ผมก็ต้องบอกเป็นกรณีกรณีไปนะครับว่าเฮ้ย กรณีนี้คุณมีธาตุไม้อยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้ หรือคุณยังขาด damage ธาตุไม้ คุณก็ปั้นขึ้นมาเล่นเลยนะครับ หรืออย่างเช่นคุณต้องการ damage ธาตุไม้มาอีกเพื่อมาเสริม damage ที่มันปิดตัวธาตุน้ำไม่ได้ คุณก็ปั้นมาเลยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค อ่ะผมคิดว่าคลิปดูนี้ก็อ่ะยาวแล้วนะครับก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใน collabo ไม่ก็อ่ารอบแสงมืดนะครับผมคิดว่าผมจะรอเปิดรอบมืดอยู่นะว่าจะเป็นตัวอะไรถ้าเป็นตัวดีๆก็เจอกันครับผมโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม